ถามว่า เอาตัวเดียวคักๆดูเจ้าว่าซั่น อาจารย์ผู้578ก็เว้าผิดอยู่ ว่าเอาตัวเดียวคักๆเขาก็เลยให้ตัวเดียวก่อนนั่น
ครับ
อืม
นั่งจังได้ นั่งอยู่เบิดมือตั้งแต่มาที่แรกพุ่น
ครับผม
ครับผม
จนว่าฮอดบ่าย 3 โมง
ได้ตัวเดียวอีหลี
ได้ตัวเดียวอีหลีนั่งก็ได้เลขสองงามงามเขาให้ไหมสอง
ครับ ครับ
นั่งจังใดก็ได้สอง ก็ย้อนว่าผู้578ว่าเอาตัวเดียวคักๆแล้วครับ นั่ง มา ก็เลยนั่งเบิดมือมันเมียเนาะก็เลยเศร้า เพิ่นว่าได้ตัวใดแล้วว่าซั่นเพิ่นได้สองแล้วจะว่าเอาตัวเดียวมันก็เลยได้ตัวเดียวว่าซั่น
ครับผม
เพิ่นก็โทรไปซั่นแล้วบาทที่เพิ่นเก่งเลขเพิ่นได้8 บาทที่อาจารย์เฮือม
ครับผม
โทรไปนครสวรรค์ไปหาอาจารย์จ้อย ได้ตัวใดละอาจารย์ว่าซั่นอาจารย์จ้อยถาม
ครับ
ข่อยได้สองเนาะ
ครับ
เลขของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเอาเพิ่นว่าเพิ่นได้8 28เอาเต็มที่เลยว่าซั่น
ครับ
อืม
โทรไปหาอาจารย์จ้อยแต่อาจารย์จ้อยก็บ่ฟังเสียงแล้วทื่นแล้วล่ะ
ครับ
บาทเลขออกมามันออกตัวไหน 25 อาจารย์เรื่อง จะปัว78โอ้ยอาจารย์จ้อยว่า เดียวมาตายยังเดียวบ่ถึงเดียวท่าน หมอทำถึกเด้แต่ว่าอาจารย์เฮืมบ่ถึก
ครับ
เพิ่นไปเอาเลขเพิ่นมาใส่8มันก็เพิ่นเลยเป็น28แต่ว่าข่อยเพิ่นเป็นน้ำเพิ่นเว้าละ
ครับผม
เพิ่นว่าเอาตัวเดียวคักๆดูว่าซั่นข่อยก็เลยได้ตั้งแต่สอง
อืม
ครับ
เรียกมันบ่ออก28ที่ว่ามันออก25บัดนี้ทวนนั่น
โอ
ครั้บ
ข่อยเคยมาเอาอยู่นี่กับเจ้าของเถียงนั่นอยู่เนี่ย เคยมาเอาสี่งวดซ้อน
ครับ
ครับผม
ๆมองเนี่ย
เออ
สี่งวดซ้อนๆถือตลอด
เข้าบ่ถือบ่สี่งวด ถือตลอด
สี่ภายในสี่งวด
ครับผม
เห็นบ่ว่าข่อยไปอยู่ทำปองน้ำปูงาผู้เพิ่นกำลังสร้างกุฏิให้ผู้578อยู่เดียวนี่ ผู้นี้ล่ะข่อยไปอยู่น้ำเพิ่นแต่ว่าเพิ่นนั่นเป็นฝ่ายธรรมยุต
ครับ
ข่อยไปอยู่น้ำเพิ่น2 ปี ข่อยไปถือเลขอยู่น้ำ จานงานนี่อยู่ทำปองนี่
ครับ
สี่งวดซ้อน ส่วนของบ่เห็นกันได้ก็ถือเท่าละ50,000พุ่นเนาะ
ครับ
<laughs> ถือเท่าละ50,000พุ่นบ่น้อยๆได้กัน
ครับผม ครับ อยากให้พ่อหมอธรรมเว้าเรื่อง ไอ้สีเหลืองสีเขียวนี่สู่ฟังดู
โอ้ไอเรื่องสิบ่
ไอ้นั่ง ครับผมแม่นไผซั่นเด้
มันมีนางอันหนึ่งตัวผีอยู่นี่มันมีแต่แม่ยิ่ง
โอ
ผีอยู่นี่มันมีแต่แม่ยิ่ง
้ ครับผม
คันสิว่าไป เขาก็อาจจะเป็นพวก บังบดบ่หรือเมืองลับแลหรืออิหยังอะลองมาทำนางเมืองเนาะ เอ๊ะซุ่มเนี่ยมันคือมีเสียแดงเป็นหัวหน้าหมู่
ครับ
มีเสียแดงเนี่ย เขาก็มีเสียใส่เสียผ้าใส่คือกัน เอ๊ะร่างอันนี้ไม่ใช่เจ้ามีพี่น้องบ่ก็ทำ มี ออกมาพี่น้องเรามีสีนุ่งผ้าสีเขียว
ครับ
สีเหลืองก็มี ห่วย มีหนึ่งบ่คือกันบาดเนี่ยมันเป็นเผ่าจังไดบาดนี่วะ แต่ว่าบ่มีผู้ขี้ร้ายได้มีแต่ผู้งาม
ครับ
ๆบอกเลขเป็นบ่ล่ะพระเจ้าเป็นว่าซั่น แต่ข่อยสิให้เจ้า4 งวดเขาว่า
ครับ
เขาก็เลยให้4 งวด ช่วงนั้นเด้
ครับ
ให้4 งวด ว่ามันก็เข้าทายอยู่ได้4 งวดเจ้าสิพ่อรวยบ่ล่ะไอ้นั่นว่าซั่นผู้ที่เพิ่นชื่อไอ้นั่น
ครับ
นั่นลูกพ่อลุง
ครับ
ผู้เจ้าของเถียงนี่เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านนี่
สี่งวดนี่สิรวยบ่ล่ะติ
4 งวดเจ้าสิรวยบ่ อ๋อคันถือสิรวยอยู่ว่าซั่นเราว่า <laughs> ข้อยก็เลยให้เรา4 งวดบ่ผิดจักเที่ยเราก็คือเก่าอยู่ <laughs> เพิ่น
อืม ให้ถึกชี้งวดแต่ว่าบ่รวย
วาสนาคนเนาะ
ครับ
มันมีผู้หนึ่งอยู่เลาะมาจังหันคู่มือละอยู่เนี่ย
ครับ
ให้ถึกชี้งวด
มาจังหันคู่มือมาจังหันวัดจันทคาม อาจารย์ต้นเศรษฐีเพิ่นก็ว่า
ครับผม
ค่อยให้เจ้าไปตั้งแต่มือต่องวดพุ่น ค่อยก็บอกเจ้าแล้วตั้งแต่ต่องวดพุ่นหาเกียรติ
อืม
บาดมือที่สองเจ้าก็มาถามว่าตัวใดอาจารย์คือเก่า จนว่าเลขออกฮอดมือเลขออกบอกว่า57เราก็ยังบ่ได้อยู่วาสนาคน
ครับผม
ก็บอกตัวเก่าละเลขมันก็ออก57บาดนี้
ครับแม่นแม่นแม่น
ครับ
วัด
เห็นบ่
ครับ
เลขมันก็ออก57มึงดูบุญวาสนาคนมันบ่ต่อกัน
ครับ
ครับผมแม่น
บ้านเลขที่แม่นปานใด เขาก็บ่เสีย
ครับ
อืม
เพราะว่าบุญวาสนาบ่ได้ท่านไว้
ครับ
ครับผม
บ่ได้เฮ็ดไว้แต่ศาสตร์ก่อน
มีแนวปัดหนีโลด
คือจังบ่ทำก็เสียเรื่องหมู่นี้อยู่ว่า แต่ศาสตร์แต่ปางก่อนบ่ได้ท่านไว้มันก็เลยบ่ได้
ครับ
แม่นสิบอกแม่นปานใดก็บ่ได้
ครับ
ไปเอาเลขน้ำกันหลายๆน้ำปูเหรียญใส่มหาปัญโยนี่อยู่ถ้ำสุมนท่านี่
ครับ
คนมาตั้งแต่บ้านบงบ้านหยังบ้านเบิดเขตของน้ำมันนี่ว่าเต็มผู้จนบ่มีหม่องสิจ้าง เพิ่นให้แค่เลขคู่เดียวหนึ่ง
ครับ
บ่ถือก็บ่ถือเบิดทุกคนเนี่ยถือเป็นบางคน <laughs> นี่ข้อยก็เสียเรื่องบุญวาสนาอยู่เด้
ครับแม่นแม่น
ครับผมครับแม่น
ข้อยก็เสียเรื่องบุญวาสนาอยู่เด้ แนวหมู่นี้มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใดสิฝึกเป็น หมอธรรมคือจังหมอธรรมนี่
ครับ
อันนี้บ่แม่นเว้านี่ว่าความจริงเนาะ
ครับ
มันก็โศกโซนมาพอสมควรน่ะก็เลี้ยง นั่งสมาธิมันก็นั่งคักอยู่
ครับ
ซุ่มเขาปิรวาทมันนั่งคักอยู่แล้วล่ะ
ครับผม
ครับ
ข่อยนี่ก็สายา200ปริวาสล่ะนั่งคักก็สวดมนต์คักพร้อม
ครับ ครับ
ข่อยเลยปลดออก
อืม
ปลดการสวดมนต์ออกซะก่อน ปลดการยึดมั่นถือมั่นซะก่อน เอาลองมึงดูกูสิเฮ็ดอย่างแนวเดียวมันสิเกิดหยังขึ้นจักอย่างบ่หั่นน่ะ
ปล่อยว่างกันนะติ
ก็เลย
ครับ
ลองปล่อยว่างลองมึงเอาแบบอาจารย์สอนมากันนะ
ครับ
มานั่งเบิ่งลมหายใจได้เจ้าว่าซั่น เจ้าสิบ่เป็นหยังดอกเจ้าสิบ่ป่วยคือเก่าดอกว่าซั่น
ครับ
ข้อยก็นั่งเบิ่งลมหายใจอยู่ปลายจมูกเนี่ยบ่เห็นไปไส
ครับผม
ครับ
มันเข้าก็สร้างมันมันออกก็สร้างมันก็เบิ่งอยู่หั่นบ่เฮาบ่ว่าพุทโธก็ได้แต่ว่าให้แนมเบิ่ง มันเข้าออกคอยเข้าออกแห้งเฮาเบิ่งมันอยู่หั่นล่ะมันก็ปลดได้อีหลี
ครับ
เรื่องคิดหยังเคยต่างๆที่เคยทุกข์มานั่น มันมาอยู่หม่องเดียวมันก็บ่ไปคิดพอมันก็เศร้าทุกข์
ครับผม
แล้วคนทำวัดจนว่าหัวงอกยังบ่ฮู้จักหม่องทุกข์อยู่อันนี้ก็แย่อยู่เด้ ยังบ่เห็นทุกข์อยู่นะ
ครับผม
ทำวัดจนว่าหัวงอกจุนขุนยังบ่ฮู้จักว่าอันใดคือทุกข์
ครับ
ก็ที่จังอันหมอธรรมบอกให้ฟังล่ะ
ครับ
ตัวทุกข์มันก็ อุปทานนั่นล่ะ
ครับ
ครับผม
ความยึดมั่นถือมั่นล่ะ ทำวัดเพิ่นก็อุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์นั่นล่ะก็เจ้าไปยึดมั่นถือมั่นล่ะมันเลยทุกข์ นะ
อืม
อันที่หมอธรรมนี่เรียนมามันก็มีอยู่จุดเดียวล่ะสำคัญที่สุด บ่จำเป็นต้องจะไปสวดมนต์เก่งดอกมันสวดมาพอแห้งแล้ว
ครับ
นั่งสมาธิเก่งนี่จังสิดี
ครับผม
จังสิได้ไปเกิดดีถึงสุข
ครับ
แม่นตายเฮาบ่ไปยึดมั่นถือมั่นอิหยังมันก็ เพิ่นว่ามันแก่กล้า ธรรมะแก่กล้ามันแก่กล้าอยู่ที่ว่าบ่ให้มันฟุ้งซ่าน
อืม
ให้มันอยู่หม่องเดียวเขาเอิ้นธรรมะแก่กล้า ผีตัวใดมามันก็สู้เฮาบ่ได้ มันเป็นหยังจังสู้บ่ได้ข้อยเคยเจอได้ข้อยจะเว้าให้ฟังเด้อ ผีโหแต่ผีจักมันยังนั่งให้ข่อยเนาะ
ครับ
มันยังตัวใหญ่เนาะ ผีบักเจ็ดศอกแปดศอกนู่นเขาซาเขาลือว่าผู้ใดไปนั่งตายเบิด
ครับ
ข่อยไปมันสิเป็นหยังวะ ข่อยก็ใส่ บทนี่ล่ะบทที่ว่าข่อยบ่ได้ไปรับรู้นำหยังข่อยฮู้ตั้งแต่ว่าหายใจเข้าหายใจออก <laughs> มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วเนาะมันบ่รู้หยังเนาะ
ครับ
มันบ่ไปยึดเนาะ
ครับ
บ่ไปยึดว่าย้าน บ่ไปยึดว่ามึงตัวใหญ่ตัวสูง
แล้ว แล้วแต่สิแลบลิ้นปิ้นตาแล้วติ
เอาแต่มึงสิ7 ศอก8 ศอก10 ศอกเป็นเส้นก็สร้างแล้ว ผียักษ์มันหนึ่งหัวจูขี้ฟ้าตัว มันก็มันจะไปสู่แรงได้เขาของบ่ไปยึดเนาะ
ครับ
ข่อยบ่ไปยึดอีหยังกับมันนะบ่ไปยึดว่ามันเป็นตาญาติจังซั่นจังซี่ ข่อยก็บ่แล้ว แต่เขาเรียนใหม่ๆข่อยก็เจอคือกันเด้
ครับ
ตอนเขาเรียนใหม่ๆเนี่ยโหเป็นตั้งเสียเป็นตั้ง นี่อยู่ทำมันป่ามองข่อยไปนั่งนี่กับจารย์คุณอยู่ทำมันป่าบ้านน้อยหันใจนี่ นั่งสมาธิจารย์คุณว่า ตบาแก้กล้าละไปเพิ่นว่า ห่วย ก็สิคันบ่อีหลีอีหลอบ่แลนเด้ออาจารย์จะบอกให้เด้อว่า พอก็นั่งหลับตาจังซี่มันเดียนง่ายเนาะเดียนมันขึ้นมาซ้ำนี่ล่ะประมาณ
ครับ
ซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
ประมาณซ้ำ โมงเช้าเนี่ยโมงเช้าผู้เดียนมันกำลังสาดมา
ครับ ครับ
เดียนมันกำลังกลมๆได้เหมือน
ครับได้แล่นบ่
บ่บาดนี่ก็นั่งอยู่ เอ้ข้อยก็เลยมื่นตาเพิ่นว่าบ่ให้มื่นตาข้อยก็มื่น
ครับ
มื่นมันสิเป็นหยังอย่างเดียวกูสินั่งเบิ่งอยู่เดี๋ยวว่า ก็เลย มื่นตาเสียจานท่อนนะมื่นก็ได้เพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่าอย่าให้จิตฟุ้งซ่าน ข้อยก็มื่นตาแล้วบาดนี่
ครับ
อยู่ทั้งหน้าข่อยทั้งหลังข่อยมันเป็นน้ำมันเป็นห้อมน้ำ
ครับ
อยู่ทั้งหน้าข่อยนี่มันเป็นนั่น ป่าหญ้าคา
ครับ
ไปนั่งที่ล่ะที่แรกข่อยก็แบบนี้ล่ะ เอ๊ะป่าหญ้าคามันก็ล่มปูลาดฟาดมาบาดนี่
ครับ
ล่มมาทางหน้าเด้
ครับ
แข่คักๆบาดนี้ว่าเพราะว่ามันอยู่ไกลลำพันศาสตร์เด้ มันสิกินกูอยู่บ่ มันสิกินพระอยู่บ่นอวะ
โอ้ตอนนั้นเป็นพระบ่ครับ
เป็นพระเด้
อ๋อครับเป็นพระ
ป่าหญ้าคาล่มมาเรื่อยไหมงมน้ำงมน้ำล่มมาแต่ว่าบ่ทันเห็นตัวมัน เฮ้ยคันมันผีแก่ซ้ำใดกูก็บ่แล่นดอกว่าเอาล่มมึงล่มมึงล่มมาโลดมึงสิเฮ็ดจังได๋ใส่กูจักหน่อยมันก็เซาเฮ็ดตลอดคิดอยู่ในใจเด้ มันใกล้เข้ามาเรื่อยเด้บาดเอ มันแม่นอีหยังเนาะละบาดเนี่ยใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแม่ เอ้ผีหยังมาสิแก่โพดแก่เหลียแต่บาดว่าซั่นก็ว่าคืออยู่ในใจเด้ เอามันใกล้เข้ามาคักๆกูจังสิเบิ่งมึงว่า มันแม่นอีหยังบาดว่า ใกล้เข้ามาอีหลีมันไปหยาข้ามันสูงเนาะบ่เห็นตัวมันเด้
ครับ
บ้าตอนแล้ว
ลุกบ่บาดนี้
ลุกนั่งย่องย่อ <laughs> ลุกนั่งย่องย่อเด้บาดนี้
มาบาดนี้ติ
บ่แม่นนั่งสมาธิแบบนี้เด้นั่งย่องย่อเด้บาด
นั่งย่องๆมึงมาบาดนี้ติ
<laughs> มันไกลกับว่าเด้ มันเลยแค่บ่คันมันสวบนี่กูสิแล่นหนีทันบ่นอ
ครับ
เพราะว่ามันใกล้ลำพันศาสตร์เนาะ
ครับ
เอ้แขคักๆบาดคันปลาหญ้าคาล่มเป็นลาวมาแบบว่า เอาคันแขมันก็สวบกูว่าทันแน่นอนว่ะกูสิสัญญาณโลดกูสิประคุมปกหัวไว้กูสิแล่นโลดขึ้นว่า <laughs> เลยเอาประคุมออก สัญญาณมากกูสิประคุมปกหัวกูสิแล่นโลดบัดนี้ว่าขึ้นว่า บาดนี้ตัดสินใจได้บาดนี้
ครับ
เอาตายเป็นตาย ปานปลดประคุมออกแล้วจำกำไว้อยู่เตรียมจะปกหัวมัน
ครับ
ถ้ามันแม่นแขอีหลี
ครับ
เลยตัดสินใจย่างไปเบิ่ง ว่าเก่งสวบกูเลยว่า ย่างไปเบิ่งมันบ่แม่นแข
ครับแม่นหยังบัด
ปลาฟ้าตัวถ้ำพี่
ครับ
ปลาฟ้าเขาเอิ้นตะภาพน้ำ
อ๋อมาขอส่วนบุญตัวนี้
มันไตมา
ครับ
เลยพากันหามได้บัดนี้
ครับ
หามกับจานขุนพากันหามมันตัวใหญ่เนาะ
ครับ
หามไปถิ่มลงน้ำหามถิ่มลงน้ำ
โอ้ครับผม
โอ้ยมาเป็นแก่ที่แรกตกใจว่าสั่น แต่เป็นผู้จังหนึ่งจิบแลนอาดลาด
ครับ
ปลาหญ้าค่าล่มเป็นลาวมันเนาะ
ครับ
โอ้ว่ะ ก็มีหานั่นล่ะคันพิจารณาดีๆมันก็บ่ตื่นบ่กลัวดอก
ครับ
แต่ว่าไปนั่งหมองไรก็สร้าง อาจารย์ต้นเพิ่นว่า มีโยมโทรมาได้ว่าซั่น มองหันผีแปดศอกว่าซั่น
ครับ
คนโบราณเจ้าของที่ตายสองแล้วว่าซั่น ไปได้บ่ว่าซั่นได้ซะดอก โอ้ยแต่ผู้เล็กแข่งผียักษ์ตัวยังไปว่าซั่นดอก
ครับ
ผียักษ์อยู่ถ้ำสมุนท่ากับผียักษ์คือกันตัวบักใหญ่ว่าซั่น เลยไปนะบ่คันเฮาบ่ไปยึดมัน
บ่ย่านบ่ที่ได้ยินข่าวว่าตายสองแล้วนี่ แต่ว่าอยากท้าพิสูจน์มันบ่
เพราะว่าเฮาบ่ไปยึดเด้
อ๋อ
ก็สิบ่ย้าน
ครับ
มันก็มีเรียนมาก็มีครูบาอาจารย์เนาะ
ครับ
<laughs> มีครูบาอาจารย์ เฮาก็เลยบ่ย้าน บ่ได้ไปยึดมันถือมันเด้ ว่ามันสิเป็นจังได มันสิตาต่อบักพร้าวก็บ่แล่น เพราะว่าอาจารย์สอนว่า คันเฮาบ่ไปยึดมันก็บ่มีหยัง บ่น่ากลัว ในผีป่าช้าก็ยังไปนอนไปนั่งเนาะ นอนเตียงคุ้มนี่บ่ คุ้มหม่องนี้บ่ ว่ามันเป็นผี หัวหมุนเลย นอนเลย บ่มี คันเฮาบ่ไปยึด
ครับ
คันซุมสิไปยึดซุมไปนำข่อย พระห้าหกองค์ไปนอนนำ ท่านโดนได้ยินเสียงเด็กน้อย อัน อุ้ย เสียงเด็กอีกแล้ว อาจารย์ ผมเคลื่อนที่มาอยู่ใกล้อาจารย์ โอ้ย ไม่ต้องมา บาดนี้ท่านโดนองค์นั้นฮ้องก้างอีก มาอีกแล้วอาจารย์ เสียงเขาพูดมาอีกแล้ว ว่าซั่น ซุมน่ะนอนบ่เป็น บ่ได้นอนจักเทื่อ มันตื่นผี มันตื่นได้ยินเสียงใส่แว่วใส่หู ผีหลอกไปหยอกมันนะ พระองค์นั้นก็แล่นขออยู่ใกล้ๆอาจารย์ โอ้ย สิเข้ามาเฮ็ดหยัง บ่เป็นหยังดอก ว่าซั่น จุ่มเข้ามา <laughs> อาจารย์จังว่า โอ้ย พากันน่ะซุ่มย้าน มันบ่ทันแก่กล้า
ครับผม
คันคือจังข่อยนี่ติ โอ้ย ไปแต่ผีกองก้อยข่อยก็ไปเอามาแล้วเนาะ
นี่ อยู่ไสครับนี่
โอ้ย ผีกองก้อยมันก็
เว้าสู่ฟังแหน่
ว้าย ผีกองก้อยก็อยู่เขาควายพุ่นแล้ว
ครับ โอ้ พุ่นน่ะ ฟังพุ่นน่ะ ไปมาแล้วตอนนี้
ผีกองก้อยมันก็ยังบอกเลขเป็นเนาะ
ครับ
บอกเลขเป็นน่ะ
ครับ
อ้าว เจ้าแม่นผู้ใด เจ้าคือจังบ่นุ่งเสื้อ ข่อยว่า
ครับ
ผมเป็นผีกองก้อยว่าซั่น มันค้านมาเด้
ครับ
บอกเลขเป็นบ่ เป็นว่าซั่น
ครับ
ตัวใดล่ะว่าซั่น ห่วย มันว่า 2 บวก มันว่า
ครับ
2 บวก 2 บวกมันหยัง 2 บวก 2 เป็น 4
ครับ
เลยเอามาหาปู่ 578 ตีเลขให้แน่ มันว่า 2 บวก ผีกองก้อย 24 ว่าซั่น จานเฮิมบ่เสีย จานหาปู่ 578 บ่เสีย
ครับ
มีแต่ปู่สุขเสียผู้เดียว เพิ่นซื้อผู้เดียวเพิ่น
ครับ
เลขออก 24
ครับ
ปู่สุขถืกผู้เดียว
ครับ
400,000 เพิ่นเสียเด้ เอาจังว่า เอา มันเป็นหยังบัดนี้ มันถึงโทรศัพท์ อัน จังว่าข่อยเว้าให้ฟังว่า ถ้าผู้ใดมีศรัทธา
ครับ
มีศรัทธา มีสัจจะ มีปัญญา ถืกเลขดุ
ครับ
จำไว้โลดอันนี้
ครับ
มีสามอย่างนี่ล่ะ
ศรัทธา สัจจะ ปัญญา ครับ
คันเสียนั่น ถืกปั๊บโลด
ครับ
เห็นบ่ พ่อใหญ่มี ลาวบ่มีเงิน พ่อใหญ่มีเอาขี้ซี่มาขายข่อยเด้อ ลาวเอาขี้ซี่มา
ครับ
ข่อยซื้อให้ 40 บาท มานั่งเลขอยู่ถ้ำบกนี่ เขาบอกให้จารย์ ให้ไปสวดอภิธรรมให้ฟังแหน่ 6 โมง 30 6 โมงครึ่ง ข่อยบ่สวดข่อยเพราะว่าข่อยสิเป็นผู้นั่งเลยไปบอกผู้หา78ไปสวดอภิธรรมดูว่าเลยให้เพิ่นไปสวดสวดจบแล้วเพิ่นก็มาบอกข่อยจบแล้วบ่จบถูกต้องบ่ถูกเอาสิไปนั่งไม่บัดนี้ข่อยเลยไปนั่งไม่